วันนี้นะคะเราจะเอารถ HYUNDAI H วัน นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษนะคะ เป็นตัว Limited ทู เลยนะคะ มีแค่ สองร้อย คันในไทยเท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังหารุ่นพิเศษพิเศษแบบนี้อยู่นะคะ คลิปนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราเอาความพิเศษนะคะมารีวิวกันนะคะ วันนี้นะคะเราเอา HYUNDAI H วัน นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวพิเศษนะคะ เป็นตัว Limited ทู เลยนะคะ มีเพียงแค่ สองร้อย คันในไทยเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ไฟนะคะ ด้านหน้าไฟจะเป็นไฟลูกแก้วแบบนี้นะคะ มีลวดลายนะคะ ตกแต่งสีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอก นะคะ แล้วก็มีความพิเศษอีกหลายจุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน มาดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ล้อแม็กเดิมเลยนะคะ ของ Hyundai นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลย นะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ อ่า ประตูนะคะ เป็นกันสาดติดกันสาดนะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ ติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ประตูไฟฟ้า สามบานเลยนะคะ ด้านด้านข้างนะคะสองฝั่งนะคะ ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างข้างหลังก่อน ด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หลังนะคะสี่จุดเลยนะคะ เป็น Hyundai ตัว Limited ทู นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะคะ เป็นตัวพิเศษเลย มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านใน ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะคะ อ่า รถสวยนะคะ รถไม่มีชนเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูด้าน ด้านฝาท้ายกันนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ตัวนี้ นะคะ ด้านในนะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะสามแถวสีเทาเลย เป็นเบาะหนังนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝากระโปรงกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปิดฝาท้ายกัน ค่ะ เราจะได้ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สาม สามที่เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านในนะคะ มาเริ่มต้นจากแผงประตูกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แผงประตูแล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ สีเทากับสลับสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ เป็นเบาะหรือแผงประตูด้าน ด้านข้างนะคะ ตัวนี้ ด้านในนะคะ จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ จะเป็นเบาะหนังธรรมดานะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดู อุปกรณ์นะคะ แม่แรงอะไหล่ตัวนี้อยู่ครบเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นอ่าขึ้นไปดูบนรถกันนะคะตัวนี้นะคะตรงแผงประตูนะคะก็จะเพิ่มเติมมาให้นะคะเพราะว่าฝาท้ายตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะคะเพิ่มเติมมาให้ที่เปิดฝาถังน้ำมัน นะคะตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ Multi-Function แล้วก็รีโมทจะเป็นรีโมทแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกัน ค่ะสตาร์ทรถแล้วนะคะเรามาดูเลขไมล์นะคะตัวนี้นะคะเลขไมล์อยู่ สามหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะตัวนี้ นะคะทางด้านคอนโซลนะคะคอนโซลตัวนี้นะคะก็ เรียบกริบนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะตรงนี้นะคะก็จะมี โหมดการควบคุมนะคะของประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดพร้อมกันก็มีนะคะตัวนี้หรือว่าเปิดข้างเดียวสั่งงานตรงนี้ได้เลย นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านคอนโซลละเอียดละเอียดกัน เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคอนโซลกันนะคะตัวนี้นะคะคอนโซลนะคะก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะเป็นคอนโซลที่ดูแลรักษาดีมากนะคะตัวนี้ ตรงนี้นะคะเก็บของนะคะตัวนี้พลาสติกยังไม่ลอกเลยนะคะมีคู่มือการใช้งานนะคะทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะ เดี๋ยวดูหน่อยมีอะไรบ้าง อ่าไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานของเครื่องเสียง นะคะหรือว่า คู่มือการใช้งานของตัวรถ นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษนะคะด้านข้างนะคะด้านข้างประตูทางนู้นนะคะก็ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะรถไม่มีเปลี่ยนประตูไม่มีชนมานะคะ คันนี้นะคะก็จะเป็นรถปูพรมกระดุมนะคะปูพรมกระดุมเม็ดเล็กแบบนี้เลยนะคะรอบๆคันแล้วนะคะเดี๋ยวพยางออกนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเบาะด้านหน้านะคะก็จะเป็นสามแถวนะคะก็สามารถพับได้พับเก็บได้นะคะฝั่งคนขับนะคะมีที่วางแขนตรงนี้ นะคะด้านบน นะคะด้านบนเป็นกระจกเอ่อที่บังแดดนะคะมีกระจกแล้วก็มีไฟ นะคะตัวนี้ แล้วก็ อันนี้ที่เก็บของนะคะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลังคาซันรูฟนะคะ อ่าสามารถเปิดได้แบบนี้เลยนะคะ เปิดได้แบบนี้เลย แล้วก็ไฟ นะคะมีไฟ นะคะเดี๋ยวเราปิดซันรูฟก่อน อ่ะอันนี้คือปิดแล้วนะคะ ค่ะส่วนด้านวิทยุตัวนี้นะคะก็เป็นจอแบบทัชสกรีนนะคะจอแบบทัชสกรีนก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเมนูนะคะสามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ Bluetooth ได้แผ่น CD ได้นะคะใส่อัคได้นะคะ ก็ใช้งานต่างๆได้มากมายนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะแอร์ดิจิตอลเลยนะคะมีรีโมทนะคะ สำหรับจอนะคะมีที่เสียบ USB สองตัวค่ะตัวนี้ ค่ะตัวนี้นะคะมีที่จุดบุหรี่นะคะ มีที่วางแก้ว นะคะตรงนี้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกล้องหลังกัน นะคะกล้องหลัง นะคะเวลาเราใส่กล้องถอยหลังนะคะกล้องถอยถอยหลังก็จะเห็นได้ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ค่ะด้านหลังตัวนี้นะคะเปิดเข้ามานะคะปุจะเห็นเลยด้านล่างนะคะปูพรมกระดุมที่พื้นนะคะรอบคันแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบาะสีเทานะคะเบาะหนังสีเทานะคะสามแถวเลยนะคะแถวหน้าแถวแล้วก็แถวที่สองนะคะเป็นเบาะสามตอนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งบนรถกัน ค่ะ ขึ้นมานั่งบนรถกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันก่อนนะคะด้านบนนะคะจะเป็นไฟดวงสีขาวนะคะสองฝั่งนะคะสามารถปรับปรับแอร์นะคะปรับแอร์ในโหมดการใช้งานที่เราต้องการได้เลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลังคาซันรูฟนะคะเดี๋ยวเรามากดกันนะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่หายากนะคะตัวนี้เป็นตัวที่หายากเป็นตัวพิเศษนะคะเป็นตัวที่หายาก แล้วก็มีคนหลายหลายคนนะคะกำลังมองหาอยู่เลยนะคะตัวนี้ ใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็ส่วนแอร์นะคะแอร์ก็จะอยู่ทุกช่อง ทุกช่องเลยคนนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวเลยนะคะก็จะไม่ เออจะไม่ร้อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเบาะก็สามารถพับได้แถวหนึ่งแถวสองนะคะ พับได้แบบนี้ นะคะแถวสองก็พับได้นะคะส่วนแถวสามนะคะจะเป็นเบาะแถวยาวนะคะ เบาะแถวยาว เป็นเบาะแถวยาวแบบนี้เลย อ่ะพอละ ค่ะแล้วก็ส่วนทางด้านหน้าตัวนี้นะคะเราก็จะมีจอนะคะมีจอทัชสกรีนเช่นเดียวกันนะคะสามารถดูอ่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะได้เลยนะคะเล่น Facebook Google นะคะหรือว่า YouTube ฟังเพลงวิดีโอปฏิทินเบราว์เซอร์ได้หมดเลยเป็นจอ Android นะคะตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ไปดูด้านหน้ากัน ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น HYUNDAI H1 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Limit Limited ทู นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ สภาพรถดีมากๆนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ แผ่นกันความร้อนดูได้เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักมานะคะ ตะเข็บอยู่ครบนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นขนาดเครื่องยนต์นะคะสองดีเซลนะคะ สองจุดห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ ตัวนี้ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ราคาของ Hyundai คันนี้มั่ง ตัวนี้นะคะจะเป็น HYUNDAI H วัน นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Limited ทู นะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้ ออปชั่นครบ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ มีประตูไฟฟ้า สาม บานเลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะสำหรับราคานะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ จัดโปรโมชั่นเลยนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหารถพิเศษแบบนี้อยู่นะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ได้ถึงบ้านเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาดูที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะคะ ตลิ่งชันกรุงเทพ เลยสายใต้ใหม่มาประมาณ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ